กับทุกวินาทีที่มันผ่านไป อนาคต กำลังจะหมดลง นิวตัน
นั่นไม่ใช่ของฉัน
อะไรมันไม่ใช่ของเธอซะหน่อย
เข็มกลัดฉันไม่เคยว้า
ถ้ามีสถานที่หนึ่ง
พ่อหนูอยากให้พ่อดูนี่หน่อยมันดูแปลกๆไหม
สถานที่ลึกลับ ที่มันไม่มีอะไรที่เป็นไปได้
พ่อไม่เห็นนี่เหรอ
เคซี่หยุดได้แล้วไปหมดนะ ไม่เห็นหมาไงฮะ
จริง ฉันอยากให้คุณพาไปที่นั่นหน่อย
แล้วจะพาไปไหนล่ะ เธอไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะ เธอเป็นใครเนี่ย ที่เธอได้เห็นคือสถานที่ ที่คนเก่งและฉลาดที่สุดในโลกมารวมตัวเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เราเที่ยวตามหาคนแบบเธอมานานมากแล้ว
ทำไมอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหรอ เรื่องร้ายหรือเปล่า
ฮะพวกมันตามเธอมาเหรอฮะ
พวกไหนอ่ะ
โอ้ มานี่เร็วเข้า ลงไป
แน่ใจนะว่ามันเป็นความคิดที่ดีเนี่ย
ตรงนี้มันมีทางเข้าทางเดียว พวกมันรู้ว่าเราจะมาทางนี้ตามฉันมาแล้ว
คนต้องเยอะแยะทำไมต้องเป็นฉัน
เขาคิดว่าเธอจะเปลี่ยนอนาคตได้ เกาะเอาไว้นะ ผจญแดนอนาคต อยากจะเห็น Tomorrowland ใช่ไหมล่ะ นี่ไงล่ะ